เอานี่ก็ เจ้ากระบะ ไม่รู้นำเงินพารวยนะคะ ของช่างเอี่ยวเขา นี่ก็ได้เลิกได้ยามแล้วจะเปลี่ยนยางนะคะ รอรอมานานแล้ว
ห้าหนึ่งเจ็ดสาม
ดูดอกให้หมด
รถใครเนาะ ไม่ใช่ทะเบียนเก่าดิ ทะเบียนเก่ากอไก่พอพานแปดสองห้าสี่หรือเปล่า
ไหน นี่ ดู อันนี้ก็ นี่ค่ะ มีทั้งแม็กใหม่ แม็กมือสอง มา turn จะอะไรก็ว่ากันไปนะคะ มาดูได้
อืม
อันนี้มันเหมือนกระดูเดียวกันบอก อ๋อเออเนาะมันคนละสีแค่นั้นเองมันเนี่ยดึง
อื
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ม
ดูอ่ะ จะขายล้อสีน้ำเงินให้แต่เอี่ยวหนู ช่างเอี่ยวก็ชอบสีน้ำเงิน สาวหมวยก็เลยบอกว่ามีล้อสีน้ำเงินมาโปรโมทนี่อ่ะ ได้แล้ว
อืม ได้เวลาเปลี่ยนแม็กนะครับ
โอ้ย
เจ้า All New หนึ่งจุดเก้า
ไม่ใช่รถวัยรุ่น
แม็กเดิมเป็นทีอีสามเจ็ด
แต่มันก็สวยแต่ว่าอย่างว่าแหละคือถ้าเรา
นะครับแม็กของเดิมนะครับที่ติดกับรถนะครับ
ไม่เรา เรามองในมุมที่มันแบบ
มาเปลี่ยนใหม่เป็น
คลาสสิกอะมันไม่อันนี้แต่นี่มันเป็นสีสันอะมันก็สวยเออ
แม็กสีน้ำเงิน แม็กขอบเท่าไหร่ไม่รู้ นะครับ
แล้วทำไมอ่ะ
เป็น อ่า รถกู้ภัยนะครับ อ่า ประสบ เหตุช่วยเหลือนะครับ
อันนี้อันนี้เอามาจากไหนอ่ะ
ต้อง
ไม่ของซื้อมาสั่งมานี่เลยเหรอ อ๋อ
มีชุดเดียวในโลก ในโลกเลยนะชุดเดียวในโลกเลย
ดู อายกออกสรุป เอา มันจะสวยไหมเนี่ยมันจะเข้ากันไหมเนี่ย ล้อ แม็กสีน้ำเงินเนี่ย รถสีบอลเออใช่ต้องใส่ให้มันตัดให้มันตัดกับอันนี้
พอ นี่ครับเจ้าของรถ ช่างเอี่ยวลั่นทุ่งครับ
ไม่มีใครเหมือน แล้วก็ไม่เหมือนใคร
ไม่เอาเลยเอาเลย ขนาดคนก็ไม่เหมือนใครแล้ว
รถช่างเอี่ยวจังหวัด อ่า เมื่อก่อนรถคันเมื่อก่อนตาคนนี้ครับ ก็เคยอยู่บ้านกรวดนะครับ
คนก็ไม่เหมือนคน
นี่ย้ายมาอยู่สุรินทร์แล้ว
เอสดีเอสดี
นะครับ
เฮ็ดดีแฮง
ไฟท้ายก็ไม่เหมือนนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี เปลี่ยนใหม่หมด
รอชมรอชมเลย ช่างเอี่ยวลั่นทุ่งนะคะ จัดให้เลยไม่ผิดหวัง
วันนี้ก็ได้เลิกเปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อนะคะเขาก็เปลี่ยนแม็กออกด้วยเลย นี่อันนี้เป็นตัวเก่า
นี่ครับ
นี่เป็นตัวเก่านะคะ ดูสิ จะแปลกตาขนาดไหน
อืม
ใส่เอง
ลายลายมือเลยครับท่านวันนี้
ใส่เองทำเอง
อืม
แค่กระดาษ เดี๋ยว แค่กระดาษนะนั่นนะมันถ่วง
อืม อืม
อ่ะ นี่ นี่ค่ะแม็กแม็กช่างเอี่ยวเป็นสีนี้อ่ะ เอฟ ซี
เตือนมาออก เป็น แม็กเป็นสีนี้นะครับ สีน้ำเงิน อืม อืม
เดี๋ยวมารอดูตอนเสร็จนะคะ ว่า เดี๋ยวใส่เดี๋ยวรอรอรออีกสามล้อนะคะ เดี๋ยวรอก่อน เขาถูกใจ ชอบใจ อืมอ่ะ <laughs> รถสีบอล แม็กสีน้ำเงินนะ
สติ๊กเกอร์วัดถูกไปไว คันนี้ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกฮะที่เปลี่ยนแม็กนะฮะ
ไป
แม็กเดิมที่เปลี่ยนกับรถนะฮะ
เห็นแบบ
ที่ติดกับรถนะครับเป็นแม็ก
แปลกๆตาละเอฟซี
ที อี สามเจ็ดนะครับ มาเปลี่ยนออกเป็น มาเปลี่ยนออกเป็น มาเปลี่ยนออกเป็นแม็กของ เป็นแม็กสีน้ำเงินนะครับ ไม่ใช่แม็กตัวเดียวกันแล้ว ทะเบียนก็ ห้าหนึ่งเจ็ดสาม นะครับ เป็นรถของช่างเอี่ยว
สวยไหมเอฟ ซี คอมเมนต์มาหน่อยนะคะคลิปนี้
ช่างเอี่ยวลั่นทุ่ง เชิ๊บเชิ๊บ
สวยหรือเปล่า
นะครับ
ตอนนี้ เจ้ารถป่าเปลี่ยนแม็กเป็นสีน้ำเงินเอาสวยไหม คอมเมนต์มา บอกกันหน่อยค่ะ
นี่ครับ สวยไหม
ใส่เองอันนี้เอง อืม
อ่ะ ยิงเลยพี่
อันตรงเนี้ยเมื่อก่อนมันเป็นที่ฝาครอบไม่ใช่เหรอ เนาะ
ใช่
เดี๋ยวนี้เขาไม่ใส่กันใช่ไหม
มีมีพี่
ไม่แล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่ใส่หรือเปล่าใส่ไหม
ใส่ใส่
เหรอ
ใส่ใส่ไหมฝาครอบมีน้ำเงินนี่ละ
ใส่ฝาครอบไง
ถึงจะสวย
เนาะหรือว่ามันก็สวยนะ
น็อตขาดมาไม่รับผิดชอบนะ เฮ้ย แจ็คแจ็คยังเกิดแล้ว
เสร็จน่าจะได้ จะได้ถอยหนีออกไปนะครับ เดี๋ยวให้เจ้าของร้านขับออกไปให้นะครับ
ใส่ยางเสร็จ ก็ขนน้ำค่ะ นี่
มันสวยนะหนูว่า หนูรู้สึกว่ามัน ไปดูพี่นาคสี่ยัง พี่นาคพี่นาคสี่อ่ะไปดู
อย่าง นี่
อื
อ่ะ ก็ใส่ เปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็ก
ม
เอาส่งน้ำด้วยค่ะ นี่ก็
อืม
น้ำแต่อย่าลั่นทุ่งนะคะถ้าไม่อร่อยก็ไป กินที่ตะเกียวได้เลย
อร่อยดิ อันพี่เอื้องเสียตีก็ confirm อร่อย เมื่อเช้าก็ไปส่ง ก็
อ่า เสร็จแล้วครับ เปลี่ยนแม็ก เลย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  เอ๊ะ ปกติ ออดเบรมันจะได้ยินนะ เขาไม่ได้เปิดหรือเปล่า เลย
เอาเรียบร้อยค่ะ ใส่ล้อ ใส่แม็กก็ใส่ยาง เปลี่ยนแม็ก เรียบร้อย นี่เป็นสีนี้ เอา เอฟ ซี มาดูกันดูสวยแค่ไหน คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ ว่าสวยหรือเปล่า กับคันนี้ของช่างเอี่ยว
ไม่ต้องไม่ต้องดูอะไรมากมายนะ ล้อแบบนี้คนจะจะว่าขนาด
นี่ครับ
มันต้องว่า
แม็กสวย
เอา
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงก็รอชมคลิปต่อไปสวัสดีครับ
ก็ร้าน นันล้อซิ่งจัดให้นะคะสีนี้นี่นันล้อซิ่งจัดให้ก็